กลับมาดูหุ้นที่ยังไม่อยู่ในตลาด ตอนนี้ยังไม่กลับมาเทรดนะ
ครับ
ก็ยังถูกขึ้นเครื่องหมาย SP คือพักการห้ามการซื้อขายอยู่นะครับ เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการฟื้นฟูกิจการ
อ่า
แต่เร็วๆนี้นะครับมีการคาดการณ์ว่าครึ่งปีหลังนี่แหละ
ครับ
มีโอกาส 1 จะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการ
อืม
2 resume trade หรือกลับมาเทรดอีกครั้ง
ครับ
นะครับ
แต่ว่า หุ้นตัวนี้เนี่ยนั่นคือหุ้นของการบินไทยแต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาเนี่ยผมก็มีข้อสงสัย
ครับ ครับ
วันนี้ถ้าเกิดใคร ได้เห็นหน้าหนึ่ง
ครับ
ของหนังสือข่าวหุ้นธุรกิจ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าทีมงานมีภาพหรือเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะโชว์ทั้งฉบับนะฮะ
<laughs> มี น่าจะมีนะ
มีด้วยความที่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าไปดูทีมการกองบรรณาธิการเนี่ย
มีครับพี่ อ่า ครับ
พาดหัวไว้น่าสนใจ
ฮะ
ผมเองก็พยายามจะหา
<laughs>
เอ๊ะมันใช่ไหม
อ่า
มันใช่หรือเปล่า
ครับ
แล้วมันมีความหมายว่าอะไรนะฮะ
อือฮึครับ
พาดหัวว่าไงนะครับ
ก็คือว่าคลัง ลั่นดาลการบินไทย หวนกลับคืนรัฐวิสาหกิจ
นี่ไง
อันนี้พาดหัวไว้นะฮะเมื่อวันนี้พาดหัวช้าเป็นพาดหัวรีดพาดหัวไม้ของข่าวหุ้นวันนี้นะครับ
ใช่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 คือวันนี้มันก็มีคำว่าลั่นดาน
อ่าอ๋อ
เมื่อกี้ผมก็ถามคุณสุภชัยก่อนเข้ารายการว่าพี่
ครับ อือหือ
โอ้มันใช่ใช่ไหม
อ่า
นี่ทีมงานเอาขึ้นให้ดูแล้ว
เนี่ยเนี่ย
มันแปลว่าอะไรนะครับ
ลั่นดาน ลั่นดานเนี่ยถ้าเป็นภาษามันเป็นภาษาเก่าแก่
อ่า
ก็คือเอาง่ายๆคือดานเนี่ยปกติเราเห็นประตูสมัยก่อนมัน
อ่า
เป็นไม้แล้วก็เสียบลงไปใช่ไหมอันนี้เขาเรียกดานพอลั่นดานเนี่ยก็หมายถึงว่าล็อกเลยก็คือ
ครับ ลงสลัก
ลงดานลงไปเลย
ลงกร
อะไรปะถ้าเป็นภาษาปัจจุบันก็คือ อันเนี้ยล็อกกร
อ่า
ล็อกประตูหรือว่าลงกรนะอะไรแบบนี้
ครับ
ถ้าความแปลความหมายคือบางทีเราเปิดประตูเข้าไปเนี่ยมันจะมีกรใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าสมัยก่อนมันเป็นไม้ไง
อ่า
เขาเรียกมันเป็นด่านใช่ไหมก็ลั่นด่านแต่อันเนี้ยพอเป็นสมัยใหม่มันจะเป็นกร
ครับ อืม
ก็เสียบกรประตูก็
หรือถ้าเกิดถ้าเปรียบเปยเป็นแบบสุภาษิตหรือคำที่พูดกันคือปิดประตูตาย
ครับ อาลาประมาณนั้น
อารมณ์นั้นนะ
ปิดประตูตายแล้วว่าการบินไทยจะไม่กลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจอีกต่อไป
อ่ะ
นะครับ
ก็เป็นข่าวพาดหัวไว้น่าสนใจเพราะอย่างที่บอกว่าต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการประชุมเจ้าหนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เจ้าหนี้ของการบินไทย
อ่า
ในเรื่องของการแต่งตั้ง
ครับ
คณะกรรมการที่ดูเรื่องของแผนฟื้นฟู
อืม อ่า
ขึ้นมา
ใช่ใช่
แล้วปรากฏว่าทางคลังเขาจะมีการ
ครับ อือหือ
แต่งตั้งบุคคลเพิ่มเติม
เขาเรียกส่งตัวแทน
อ่า
ในนามของกระทรวงการคลังเข้าไปเป็นผู้บริหารแผนเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ยเขามีอยู่3ท่าน
อ่า ครับ
แล้วก็นำโดยคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์นะครับแล้วก็อีก2ท่านแล้วก็ทางคลังเองเขาก็เสนอว่าขอมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
แผนฟื้นฟูกิจการด้วยการขอเพิ่ม
ครับ
ผู้บริหารแผนไปอีก2ท่าน
อ่า
ก็เป็นตัวแทนจากกระทรวงการคลังและก็เป็นตัวแทนจากกระทรวงคมนาคม
อืม
ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะแบบนี้ ถูกตั้งข้อสังเกตไง
จะกลับ
จะกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจอีกเหรอ
ใช่คือจริงๆเนี่ยในแผนเขาก็ยังไม่ได้บอกชัดเจน
ครับ ไม่มีเลยไม่มีบอก
ไม่มีเลย ว่าจะกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจแต่เพียงแค่ว่าพอมันมีสัดส่วน
ใช่ อือหือ
ตรงในส่วนของกระทรวงการคลังเพิ่มมา
อ่า
ในภาครัฐเพิ่มเข้ามา
ครับ
ก็เลยมีความเป็นห่วง
อืม
มีการตั้งข้อสังเกตกัน
ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็เป็นที่มาของกลุ่มของคนการบินไทยคนเก่าๆของการบินไทยที่เกษียณไปแล้วนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น สจ๊วตที่เกษียณไปแล้วแอร์โฮสเตสที่เกษียณไปแล้ว
ครับ
ก็มีความเคลื่อนไหว
อ่า
ว่าเอ๊ะรัฐจะเข้าไปแทรกแซงอะไรหรือเปล่า
อ่า
จะกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจหรือไม่ ก็เลยเป็นที่มาของ คำให้สัมภาษณ์ของปลัดกระทรวงการคลัง
ครับ ใช่ครับ
คุณลวรณแสงสนิท
ใช่ครับ
ก็ยืนยันเปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจเลยนะครับว่ากระทรวงการคลังขอยืนยันว่าบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนจะไม่มีทางย้อนกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจอย่างแน่นอน
ย้ำชัด
ครับอย่างแน่นอนหลังจากออกแผนฟื้นฟูกิจการแล้ว
ๆอ่า
นะครับ นั้นทำให้นโยบายหรือการบริหารงานต่างๆของการบินไทยมีความเป็นเอกภาพมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยสามารถสรรหาผู้บริหารมืออาชีพ
ครับ
หรือสรรหา คนที่มีความถนัดเฉพาะทางนะเข้ามาบริหารมันได้มากขึ้นอันนี้ในเชิงของการบริหาร
อืม ครับ
ก็พอหลุดจากรัฐวิสาหกิจละ มันก็สะดวกโยธินมากขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะอย่างที่บอกว่าพอหลุดจากคำว่ารัฐวิสาหกิจอ่ะ
อือฮึ
การเปิดกว้างทางธุรกิจจะมีเพิ่มมากขึ้น
ใช่
สำหรับการบินไทยนะครับโดยเฉพาะการหาพันธมิตรทางธุรกิจ
ครับ
มาเสริมความแข็งแกร่งอย่างเช่นพันธมิตรที่เป็นสายการบินชั้นนำระดับโลก
อืม
โดยเฉพาะสายการบินฝั่งประเทศตะวันออกกลาง
ครับ
ที่ผลงานเนี่ยมีความแข็งแกร่งทั้งทางการเงินและธุรกิจและที่สำคัญนะครับจะทำให้การบินไทยเนี่ยขยายเครือข่ายสายการบินและเส้นทางการบินได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
อันนี้บ่งบอกว่าทำไมถึง ลั่นดาน
ครับ
ไม่ให้กลับมาแล้วมันมีประเด็นตรงนี้
แต่จริงๆเนี่ยถ้าดูย้อนกลับไปในอดีตในเรื่องของการบินไทยเนี่ยมันนอกเหนือจากเรื่องของการแทรกแซงทางการเมือง
ครับ อืม ครับ
แล้วเนี่ย
อือหือ
ภายในองค์กรเองเนี่ย
อือหือ
ผมว่าก็ต้องปรับนะ
ใช่ใช่
มันต้องปรับเปลี่ยนให้มีความเป็นสากล
อ่า
เป็นบริษัทมหาชนมากขึ้น
อ่า
ทั้งเรื่องของผลตอบแทน
ครับ
เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆมันต้องสมเหตุสมผล
อือหือ ใช่
และเกิดความคุ้มค่า
ครับ
กับนักลงทุน
ที่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าแมวอ้วนไง
อืม
เนื่องจากเป็นรัฐวิสาหกิจนะ
ครับ
นั่นก็ว่ากันไปอันนั้นก็ถือว่าเป็นอดีตนะเดี๋ยวคนการบินไทยจะมาด่าเรา <laughs> ก็เอาง่ายๆคืออันนั้นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและเป็นที่มาของการฟื้นฟูกิจการ
เออ ครับ
อันนี้ไม่ว่ากันนะเพราะว่าด้วยโครงสร้างมันเป็นอย่างนั้นมันมีช่องโหว่ไง ตรงนั้นละกันอันนั้นพักไว้แล้วกันนะเดี๋ยวคนการบินไทยจะเดี๋ยวผมจะไปสนามบินจะโดนเสียบได้นะครับมาประเด็นเรื่องของ
<laughs> ครับ
คำชี้แจงจากท่านปลัดกระทรวงการคลังกรณีที่มีการเสนอชื่อ2รายเข้าไปที่จะเป็นผู้บริหารแผนในช่วงนี้นะครับทาง
ครับ อ่า
ปลัดกระทรวงการคลังฮะคุณนวรนต์ก็บอกว่าประเด็นที่กระทรวงการคลังในฐานะเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นเนี่ยมีการเสนอชื่อผู้บริหารแผนเพิ่มเติมนะครับ2ท่านด้วยกันหนึ่งก็คือคุณปัญญาชูพานิชนะครับผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนขนส่งและจราจรนะครับอันนี้ สังกัดกระทรวงคมนาคมนะ
ครับ
และก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพลจักรนิ่มวัฒนารองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบาย รัฐวิสาหกิจอันนี้สังกัดกระทรวงการคลังนะฮะ
อืม
ทางปลัดก็บอกว่าเนื่องจากว่าช่วงเวลาการดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการที่เหลืออยู่เนี่ยบริษัทจะต้องมีการตัดสินในเรื่องสำคัญสำคัญหรือมีผลผูกพันถึงการดำเนินการต่างๆ ถึงการดำเนินการต่างๆในอนาคตและที่สำคัญนะครับ เป็นการเตรียมตัวของสองท่านนี้นะครับเพื่อจะเข้าไปนั่งเป็นกรรมการของบริษัทการบินไทยหลังจากที่การบินไทยออกจากแผนฟื้นฟูกิจการแล้วซึ่งถ้าตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยคณะกรรมการของการบินไทยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยพอจากออกจากแผนปุ๊บเนี่ยบอร์ดเนี่ยเขาจะมีประมาณ15คนซึ่งแน่นอนนะฮะกระทรวงการคลังยังไงก็ต้องส่งตัวแทนเข้าไปในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ อืม อืม
รายหนึ่งนะครับถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ยฮะก็ถ้าไม่เกิน 40% หรือ 50% เขาก็จะได้ประมาณสัก5คน
ครับ
ก็เอาง่ายคือสัดส่วนมันก็จะเป็น อย่าง15คนมันก็จะแบ่งว่าถ้า 30% อันนี้ก็จะได้5คนซึ่งการบินไทยก็จะอยู่ประมาณนี้ไอ้ของกระทรวงการคลังก็จะถือหุ้นอยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็เอาเข้าไปเพื่อเตรียมไงคุณจตุพรมันมี 2อย่างคือระหว่างที่ก่อนออกจากแผนเนี่ยด้วยความที่ทั้งสองท่านเนี่ยก็ท่านหนึ่งก็
อืม อืม ครับ
ดูแลอยู่นะอยู่เป็นผอ.ของสำนักนโยบายแผนการจราจรขนส่งและจราจรอันนี้ก็
ครับ
make sense นะอันนี้สังกัดกระทรวงคมนาคม
อืม ใช่ฮะ
อีกท่านหนึ่งก็คือสำนักงานนโยบายและสาหกิจซึ่ง ก็เกี่ยวโยงอยู่อันนี้ก็จะได้ในแง่ของการประสานงานอะไรต่างๆเนี่ยในมุมของแผนฟื้นฟูก็จะได้สะดวกมากขึ้น
ครับ
ขณะเดียวกันก็เป็นการเตรียมความพร้อมทั้งสองท่านว่ายังไงเนี่ยสองท่านเนี่ยพอพ้นจากการบินไทยพ้นจากแผนใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีการตั้งบอร์ดใหม่อยู่แล้วซึ่งตัวนี้ก็มีแค่3คนอันนี้คือผู้บริหารแผนนะแต่ว่า
ถูกต้อง
บอร์ดตัวนี้ถ้าจะไม่มีผลเพราะเขาอยู่ในแผนฟื้นฟูแต่พอออกจากแผนฟื้นฟูปุ๊บมันก็กลับมาใช้พรบ
อืม
มหาชนคือต้องมี บอร์ดเนี่ยไม่ต่ำกว่า15คน
ใช่
ซึ่ง2ท่านเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะเป็นบอร์ดไงเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเข้ามาเรียนรู้งานถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะอันนี้ในมุมของปลัดคลังอธิบายไว้เช่นนี้นะครับ
อืม ครับขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการจัดแถลงข่าว
ครับ
ของทางด้านการบินไทยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางการดำเนินธุรกิจนะครับโดยทางด้านคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์นะครับประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ครับ
ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าหลายฝ่ายเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าการบินไทยเนี่ยจะกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจอีก
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพนักงานการบินไทยผู้ถือหุ้น
ครับ อือฮึ
หรือเจ้าหนี้เพราะในแผนฟื้นฟูกิจการเนี่ยได้แสดงเห็นชัดเจนแล้วว่าการบินไทยมีสถานะเป็นเอกชน
อือฮึ
ทำให้การฟื้นฟูกิจการเนี่ยสำเร็จตามแผนที่มีการวางเอาไว้
ครับ
สามารถกลับมามีกำไรสุทธิในปี 2566 ที่ 28,096 ล้านบาท ซึ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ เพราะสถานะเอกชนมีความคล่องตัวในการบริหารงานที่สูงกว่า ไม่มีระเบียบปฏิบัติและขั้นตอนที่ยุ่งยากเหมือนรัฐวิสาหกิจ
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับยอมรับว่าตนเองเนี่ยมีความกังวลในเรื่องอื่น มากกว่าการที่การบินไทยจะกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจ
อ่า
นั่นคือการจัดตั้งคณะกรรมการการบินไทยจำนวนไม่เกิน 15 คน หลังจากออกจากแผนฟื้นฟูกิจการ
อืม
หรือว่าบอร์ดการบินไทยนั่นเอง
ครับ
เนื่องจากว่า ซึ่งจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นในช่วงเดือนเมษายน 2568 เพื่อตั้งคณะกรรมการและหากมีบุคคลจากฝ่ายรัฐเป็นเสียงข้างมาก
ครับ
ในคณะกรรมการที่ต้องมาบริหารการบินไทย
อืม
ในฐานะองค์กรเอกชนก็น่าจะเกิดความวุ่นวายได้เช่นกัน
ครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นห่วง
<coughs>
นะครับแล้วก็นอกจากนี้ให้ยอมรับว่าผู้บริหารแผนฟื้นฟู5รายเนี่ย3ใน2รายเนี่ยเป็นฝ่ายรัฐ
อืม
ซึ่งอาจจะสร้างความยุ่งยากในการพิจารณาการตัดสินใจในเรื่องต่างๆไม่คล่องตัวมากครับมีคณะ ผู้บริหารแผน3รายแบบที่ผ่านมา คุณในมุมของปูนปิยสวัสดิ์ไอ้3คนพอแล้ว
อ๋อ ครับ
มันคล่องตัว
อืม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 
คลังเพิ่มมาอีก2คนดูมันเถอะทะ
ครับ
ถ้ามองงั้นนะอันนี้คือเอาง่ายๆคือไม่คล่องตัว นั่นเองแต่คุณปิยสวัสดิ์บอกว่ายังไงเนี่ยก็แน่นอนไม่เห็นด้วยที่ให้ตัวของ การบินไทยเนี่ยกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจอันนี้ในมุมของ
อืม
ประธานคณะผู้บริหารแผนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มาในแง่ของ CEO หรือว่าดีๆการบินไทยเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
คุณชายเอี่ยมสิริกันบ้าง
อืม
ก็บอกว่ากรณีที่กระทรวงการคลังได้ยื่นขอเพิ่มผู้บริหารเข้ามาในคณะผู้บริหารแผนอีก2รายอย่างที่กล่าวไว้นะครับก็จะมีการพิจารณาในที่ประชุมเจ้าหนี้เพื่อแก้ไขแผนฟื้นฟูเนี่ย3ฉบับในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ก็คือพรุ่งนี้นะเขาจะโหวตนะครับโดยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้เปิดให้เจ้าหนี้ลงมติล่วงหน้าไปตั้งแต่วันที่
อืม
14 ถึง 21 และก็ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว การบินไทยนะฮะยังไม่ทราบว่าการลงมติล่วงหน้าผลเป็นอย่างไรเพราะรายละเอียดต้องรอมติอยู่ที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์และสุดท้ายรอผลประชุมเจ้าหนี้คือครั้งสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะยอมรับคำร้องที่จะมีผู้บริหารเพิ่มเติมอีก2รายหรือไม่
อืม
อย่างไรก็ตามนะ คุณชายเอี่ยมสิริบอกว่ายอมรับว่าการบินไทยมีการเจรจากับสายการบินต่างชาติอยู่2ราย
ครับ
เพื่อให้เข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มทุนประเภท แบบวงจำกัดหรือว่า PP เนี่ยครับ Private Placement เนี่ยนะครับของการบินไทยแต่ได้ยุติเจรจาไปแล้ว เนื่องจากว่า2สายการบินดังกล่าวมิได้เป็นสมาชิกของ Star Alliance นะครับซึ่งตรงจริงนะการบินไทยเขามีกลุ่ม
อืม
Star Alliance อยู่นะครับ
ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าที่2เจ้าเนี่ย2สายการบินเนี่ยไม่ได้อยู่ในสมาชิกของ Star Alliance หากมาร่วมผู้ถือหุ้นด้วย การบินไทยก็จะต้องออกจากการเป็นสมาชิกของ Star Alliance ก็เลยยุติไป
อื ม
อย่างไรก็ตามขณะนี้การบินไทยอยู่ระหว่างการเจรจากับบุคคลที่มีศักยภาพ และก็กองทุนในประเทศ เพื่อเข้ามาซื้อหุ้นการบินไทยแบบ PP เนี่ยนะครับหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยนะฮะแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะ
ครับ อืมอืม
อันนี้ก็ มองต่างมุมนะ
ครับ
มองต่างมุมนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับที่มีการเตรียมที่จะมีการเปิดขายในวันที่
ครับ
6-12 ธันวาคมนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางด้านคุณปิยะสวัสดิ์เนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าขณะนี้เนี่ยการบินไทยเนี่ยอยู่ในช่วงโค้งสุดท้าย
ครับ ครับ
ก่อนจะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการและกลับเข้าซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 ซึ่งล่าสุดนะครับการดำเนินการปรับโครงสร้างทุนตามแผนฟื้นฟูกิจการ
ครับ
ด้วยการแปลงหนี้เป็นทุนก็ประสบความสำเร็จด้วยดี
ครับ
โดยการบินไทยนะครับเตรียมเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนภายใต้แผนฟื้นฟูกิจการจำนวนไม่เกิน 9,822.5 ล้านหุ้น
ครับ
ให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิม
อืม
ของการบินไทยก่อนการปรับโครงสร้างทุนตามข้อมูลที่ปรากฏในสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นของบริษัทณวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ที่มีอยู่ในประเทศรวมถึงพนักงานของการบินไทยตามลำดับในราคาหุ้นละ 4.48 บาท โดยสามารถจองซื้อและชำระได้นะครับระหว่างที่ 6-12 ธันวาคมและหากมีหุ้นสามัญคงเหลือ
ครับ
จากการจัดสรรหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นเดิมก่อนการปรับโครงสร้างทุนและพนักงานการบินไทย
อือฮึ
จะทำการเสนอขายแก่บุคคลในวงจำกัด
อือฮึ
ที่ราคาเสนอขายเดียวกันต่อไป
อืม
ความหมายก็คือว่ามันจะไม่ได้มีการขายให้กับบุคคลทั่วไป
ครับ
แต่ก็จะมีการขายให้กับบุคคลที่มีความเฉพาะเจาะจง
เป็น partner หรือเป็นนักทุนรายใหญ่เป็นกองทุนหรืออาจจะมี partner อย่างที่อาจจะเป็นสายการบิน ก็ได้
แต่เบื้องต้นเนี่ยคือเดี๋ยวจะขายให้กับผู้ถือหุ้นเดิมก่อน
ครับ อืม
กับพนักงาน
อันนี้ไม่เยอะนะไม่เยอะไม่เยอะแต่ก็จะมีในเรื่องของผมว่าไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าไอ้ก้อนใหญ่แหละเพราะตรงนี้มันจะเป็นการบ่งบอกเรื่องของสภาพคล่องเรื่องเงินที่จะเข้ามาในอนาคต
ครับ
และ2ก็คือเรื่อง partner นะฮะทำให้ธุรกิจของการบินไทยแข็งแกร่งหรือไม่แข็งแกร่งก็ต้องดูตรงนี้ด้วยเหมือนกันอันนี้ส่วนเพิ่มทุนใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แต่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของการแปลงหนี้เป็นทุนอันนี้เสร็จไปแล้ว
อ่า
ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับก็ปรากฏว่ามีการ แปลงหนี้เป็นทุนมันมีหลายส่วนนะ
ครับ
ส่วนแรกคือการแปลงหนี้เดิมของเจ้าหนี้ตามแผนฟื้นฟูกิจการแบบภาคบังคับนะอันนี้ต้องแปลงกันหมดนะ
อืม
ก็มูลค่าประมาณสัก 37,600 กว่าล้านบาทเนี่ยโดยได้มีการจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนจำนวน 14,773 ล้านหุ้น โดยเจ้าหนี้กลุ่มนี้ฮะกลุ่มที่4เนี่ยหรือกระทรวงการคลังได้รับการชำระเงิน ได้มีการชำระเงินนะคงค้างเต็มจำนวน 100% ไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเจ้าหนี้กลุ่มที่5กลุ่มที่6เนี่ยก็คือพวกสถาบันการเงินแล้วก็เจ้าหนี้หุ้นกู้ต่างๆนะครับก็ อันนี้ก็ได้รับการชำระเงินตามหนี้ที่คงค้างก็คือ 25% อันนี้เขามีการแปลงหนี้เป็นทุนนะฮะอันนี้ก็รายละเอียดมันเยอะนะแต่เอาง่ายๆคือการแปลงหนี้เป็นทุนจบละ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็จะเหลือของการเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจงคือ PP แล้วก็มีในส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะจัดสรรให้กับพนักงานอันนี้ตามเงื่อนไขว่าพนักงานอาจจะมีนะแต่ว่าพนักงานอาจจะไม่เยอะนะครับ
ใช่ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจว่าพอหลังจาก มีการขายหุ้นเพิ่มทุนตัวนี้ฮะอันนี้มีการประมาณการนะครับในแง่ของสัดส่วนการถือหุ้นของการบินไทยนะครับอันนี้ถ้าหากว่าเป็นไปตามแผนฟื้นฟูกิจการนะครับแล้วก็มี partner เข้ามานะครับโครงสร้างผู้ถือหุ้นของการบินไทยก็จะประกอบไปด้วย 1 กระทรวงการคลังเนี่ยจะถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 33.4% อย่างที่บอกนะครับว่า จาก100นะฮะเหลือ 33 อันนี้แน่นอนฮะถ้าสัดส่วนตามนี้การบินไทยไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจอย่างแน่นอน2ครับองค์กรรัฐวิสาหกิจประมาณ 4% 4.1% นะครับ3ก็คือกองทุนวายุภักษ์
อื
2.8% พี่วายุพี่นกของเราเนี่ยนะฮะ
มอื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 ม
มีนกต้องมีเครื่องบินนะ
ครับ
4ก็คือผู้ถือหุ้นอื่นๆนะผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยนะฮะประมาณสัก 2.8% 5 เจ้าหนี้ตามแผนฟื้นฟูกิจการประมาณ 44.3% อันนี้ก็คือในส่วนที่เขาแปลงหนี้เป็นทุนก็ทำให้เจ้าหนี้เนี่ยบางส่วนก็เข้ามาถือหุ้นการบินไทย
อืม
44.3% นะครับอะไรกัน 6 ก็คือผู้ถือหุ้นเดิม ก่อนการปรับโครงสร้างหนี้เรื่องเงินทุนพนักงานอะไรต่างๆอันนี้รวมๆกันแล้วนะฮะก็จะตกประมาณสัก
ครับ
12.6% อันนี้คร่าวๆนะคร่าวๆอันนี้สัดส่วนถ้าดูสัดส่วนตามนี้นะคุณจตุพรฮะ ลั่นดานละ
อืมจบ
ลั่นดานละจบละ ไม่กลับมาละ
ก็ปิดประตูตาย
ปิดประตูตายถ้าตามส่วนตามนี้นะ
การจะกลั บไปเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม ครับ
นะครับก็มีคำถามมากมายแล้วฮะว่าแล้วพอเพิ่มทุนแล้วเนี่ย
อืม อือหือ
มีการแปลงหนี้เป็นทุนแล้วเนี่ย
ครับ
เงินทุนที่ได้มาเนี่ยจะมีการไปทำอะไรบ้าง
อืม
หลักๆที่มีการชี้แจงเมื่อวานนี้เนี่ยเท่าที่จับความได้นะครับ1คือเรื่องของการจัดหาเครื่องบินและค่าใช้จ่ายตามสัญญาเช่าเครื่องบินปัจจุบัน
ครับ อืม อืม
คือที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าทางการบินไทยเนี่ยก็มีการตัดขาย
ครับ
ในเรื่องของตัวเครื่องบิน
อืมฮึ
และฝูงบินบางส่วนไป
ครับ
รวมถึงเรื่องของการขายพวกสินทรัพย์เดิมที่มีอยู่
อ่า
ออกไป
ครับ
เพื่อเอามาชำระหนี้แล้วก็ทำเรื่องของการทำฟื้นฟูกิจการเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ สภาพกลับมาทำธุรกิจได้เขาทำธุรกิจการบินก็ต้องหาเครื่องบินนี่แหละครับ
ครับ อืม
มาใช้ในเรื่องของการให้บริการกับ ลูกค้าต่างๆด้วย
ครับอือฮึ
นะครับก็เลยเป็นที่มาที่เขาจะนำเงินส่วนนี้นะครับประมาณสัก 26,049 ล้านบาทนะครับมาใช้ในช่วงปี 68 ถึงปี 70 รวมถึงการปรับปรุงห้องผู้โดยสารเครื่องบินอย่างเช่นติดตั้งที่นั่งใหม่ติดตั้ง Wi-Fi จำนวน 5,000 ล้านบาทในปี 68 ถึง 71 และการพัฒนาศูนย์ โครงการศูนย์ซ่อมบำรุงจำนวน 2,000 ล้านบาท
อือฮึ
ในปี 68 ถึงปี 69 โดยบริษัทนะครับมีแผนลงทุนโครงการศูนย์ซ่อมบำรุง
ครับ
อากาศยานดอนเมืองสุวรรณภูมิและอู่ตะเภาด้วยเพื่อขยายขอบเขตการให้บริการแก่สายการบินอื่นๆ
อือฮึ ครับ
ถ้าดูเนี่ยอู่ตะเภาเนี่ยก็น่าจะเป็นอยู่ในกลุ่มของเมืองการบินด้วย
อืม
ที่จะไปอยู่ในส่วนนั้น
ครับ
ที่เข้าไปทำเรื่องของโครงการที่เป็นศูนย์ซ่อมบำรุง
อือฮึ
ให้กับสายการบินอื่นๆแล้วก็มีเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางซ่อมบำรุงอากาศยานในภูมิภาคอาเซียนด้วยเช่นเดียวกัน
นะครับส่วนที่3และส่วนที่4ก็คือเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจอีกประมาณสัก 10,000 ล้าน
ครับ
ก็จะใช้ในช่วงของปี 68 ถึงปี 70 ก็คืออีก2 ปี นับจากนี้นะก็คือ 68 69 32ประมาณ3
ปีหน้า
ปีนะ68 ถึง 70 นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของเงินเพิ่มทุนที่เขาจะมีการเพิ่มทุน
ครับ
หลังจากนี้นะอย่างที่คุณจตุพรรายงานไปเมื่อสักครู่คือ6
ครับ
ถึง 12 ธันวาคมเรื่องของการใช้สิทธิ์ของการเพิ่มทุน
ใช่
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมี partner ไหนเข้ามานะฮะในแง่ของการเพิ่มทุนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือ สัดส่วนเนี่ยสุดท้ายแล้วนะฮะเบ็ดเสร็จสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าการ ปรับโครงสร้างหนี้ของ การปรับโครงสร้างหนี้ด้วยการเข้าแผนฟื้นฟูกิจการของการบินไทยเนี่ย มาในช่วงท้ายๆละ
ครับ
ช่วงท้ายๆแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะกลับมาเทรดกันอีกครั้งหนึ่งใครที่ถือหุ้นการบินไทยไว้ เตรียมดูดีๆนะหุ้นคุณมีเท่าไหร่ดีเช็คไว้นะเช็คไว้ให้ดีเช็คไว้ให้ดีนะครับนะฮะ
นะครับผม